น้องคากิมาบอกเลขเด็ดจับปิงปองเลข 3 ตัว งวด 1 พฤศจิกายน บอกเลยนะครับว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านไปแล้วครับสำหรับน้องคากิลูกชายของแจ็คแฟนฉัน ที่หลายงวดออกมาแล้วบอกหวยแม่นมากครับ และลอตเตอรี่งวดนี้ 1 พฤศจิกายน น้องคากิก็ไม่พลาดมาให้เลขเด็ดกับพี่ๆกันแล้วนะครับ ตามที่ทุกคนรอคอย โดยในช่อง TikTok ของมาดามฟิน ที่ได้โพสต์คลิปกับแคปชั่นว่าแวะมาหาลูกชายน่ารักมาก วันนี้น้องอารมณ์ดีและมีเลขเด็ดมาฝากพี่ๆด้วยครับ เฮงๆทุกคนนะคะ และในคลิปก่อนน้องคากิจะจับเลขย่าเปิ้ลก็ได้บอกหลานชายว่าช่วยหน่อยนะ งวดนี้ให้คนยากจนถูกหวยกันนะคะ แล้วน้องคากิก็จับปิงปองมาได้เลข 169 แถมเลขให้อีก 2 ตัว ขอให้คนที่ซื้อตามน้องคากิถูกทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ